สวัสดีแฟนเพจ Facebook กาบอลนะครับ วันนี้พบกับอาจารย์อู๋อุดมศักดิ์เหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้ครับคงจะมาว่ากันถึงเชลซีกันหน่อยครับ ไปอัปเดตกันหน่อยครับ เชลซีเองก็มาแล้วครับดิวซุปตาก็คือทางด้านของราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเข้ามาเรียบร้อยผ่านการตรวจร่างกายนะครับ ก็จะเป็นนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรนะครับ ก็คาดกันว่าน่าจะได้ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ up ขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็ทั้งหมดก็รวมค่าตัวแล้วประมาณ 45 ล้านปอนด์นะครับ รวมกับ add-on ก็น่าจะอยู่ที่ 55 ล้านปอนด์นะครับ ก็ได้พบกับโทมัสทูเคิลเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้พูดคุยกันครับถึงแผนการต่างๆ แล้วก็วิธีการที่จะใช้ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจของสเตอร์ลิงด้วยนะครับ กับการพูดคุยของทางด้านโทมัสทูเคิลนะครับ อีกคนหนึ่งที่มีข่าวอยู่นะครับ เรื่องของแนวรับที่ต้องเสริมก่อนเลยนะครับ อาจจะไปดึงเด็กเก่าอย่างนาธานอาเก้นะครับ ซึ่งตอนนี้ซิตี้ก็ตั้งค่าตัวไว้ที่ 50 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งก็ยังไม่ถูกอกถูกใจทางด้านของเชลซีเท่าไหร่ เพราะว่ามองว่าแพงไปนะครับ ก็มองครับว่าอาจจะเอามาเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายแทนมาร์กอสอลองโซที่อยากย้ายทีมไปนะครับ เพราะว่าแกเล่นได้ 2 ตำแหน่งครับวิงแบ็กทางซ้ายก็ได้เป็นเซนเตอร์ก็ได้นะครับสำหรับนาธานอาเก้นะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่ทีมต้องการแบบสุดๆเลยครับ เบอร์ 1 แนวรับก็คือมัทไทเดลิกนะครับของยูเว่นะครับ ก่อนหน้านี้โดนปฏิเสธไปแล้วสำหรับดีล 40 ล้านยูโรบวกกับแวร์เนอร์หรือว่าจะเป็นพูลิสิตนะครับ โดนปฏิเสธมาครับ ล่าสุดก็มีข่าวว่าจะยื่นไปใหม่นะครับ ประมาณสัก 80 ล้านยูโรนะครับ เพราะว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 120 ล้านยูโรครับ ก็ข่าวบอกว่ายูเว่อาจจะลดนะครับค่าฉีกสัญญาลงมาแล้วเหลือสักประมาณ 90 ถึง 100 ล้านยูโรแหละครับ ก็รอลุ้นกันครับสำหรับดีลที่เป็นซุปตายหนึ่งคนก็คือมัทไทเดลิกนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ก็ล่าสุดท็อดโบลี่กำลังพูดคุยกับทางด้านของโทมัสทูเคิลอยู่นะครับว่าต้องการหรือเปล่านะครับ ถ้าต้องการก็จะได้ใส่เต็มที่ ซึ่งเต็งหนึ่งที่คาดกันว่าก่อนหน้านี้ครับเป็นเต็งหนึ่งเลยครับสนใจอยู่ก็ปฏิเสธเรียบร้อยนะครับสำหรับทางด้านบาเยิร์นครับทั้งบราโซแล้วก็โอลิเวอร์คานนะครับออกมาให้สัมภาษณ์เลยครับว่าไม่ได้สนใจนะครับ นอกนั้นก็มีข่าวไปปลายอย่างพวกยูเวนตุสทีมเก่าอย่างเรอัลมาดริดแล้วก็เปแอสเชนะครับซึ่งก็ดูแล้วยังไม่มีการพูดคุยอะไรรวมไปถึงโรม่าอีกหนึ่งทีมด้วยนะครับสำหรับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดนะครับส่วนอีกหนึ่งคนครับที่มีข่าวอยู่เหมือนกันนะครับก็คือเนย์มาร์นะครับมีทางด้านจีโก้ซิลวาครับเพื่อนเก่าเข้าไปพูดคุยแล้วก็ไปเหมือนเชิงชวนมาครับมาอยู่กับเชลซีกันไหม นะครับก็รอลุ้นกันครับไม่แน่ครับเนย์มาร์เกิดย้ายมาเป็นดิวซุปตาอีกหนึ่งคนที่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับก็รอลุ้นกันนะครับส่วนอีกคนเป็นแนวรับนะครับก็ฟังหูไว้หูครับคนนี้เนี่ยมีข่าวกับทุกทีมทั่วโลกครับคาริดูคูริบาลีของนาโปลีนะครับก็มีข่าวว่าเชลซีสนใจอยู่แต่ว่าโอ้โหในข่าวครับทุกทีมก็สนใจครับตัวนี้แต่ก็ไปไหนสักทีหนึ่งนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งรายงานล่าสุดครับมาเตอุสนูเนสนะครับนักเตะกองกลางอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับล่าสุดมีรายงานจากทางโปรตุเกสนะครับว่าเชลซีเนี่ยเตรียมเงินประมาณสัก 45 ล้านปอนด์นะครับเพื่อจะเป็นค่าตัวของนูเนสนะครับซึ่งก็ถือว่าต้องรอลุ้นกันครับเงินจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเจ้าตัวนี้ติดทีมชาติโปรตุเกสไปแล้วก่อนหน้านี้ปฏิเสธทีมชาติบราซิลด้วยนะครับไม่ไปเล่นครับเลือกที่จะเล่นให้โปรตุเกสแล้วก็ ลงเกมแรกในการอุ่นเครื่องแกก็ยิงได้เลยนะครับล่าสุดนี่ มีข่าวว่า จอร์จเมนเดสนะครับก็ซึ่งก็เป็นเรียกว่าเอเจนต์มือทองเลยครับตอนนี้เข้าไปมีส่วนในการพูดคุยกับดีลนี้ด้วยนะครับซึ่งก็ดูแล้วถ้าระดับเมนเดสเข้าไปพูดคุยน่าจะมีลุ้นนะครับส่วนตัวที่จะออกนะครับก็เดิมๆนะครับฮาคิมซีเยกมีข่าวมิลานอาจจะยืมแล้วซื้อขาดนะครับอามันโดโบย่าอีกหนึ่งคนมีนิวคาสเซิล เวสต์แฮมแล้วก็เอเวอร์ตันสนใจนะครับแล้วก็เคป้าครับลาซิโอกำลังสนใจเพราะว่าล่าสุดเปเปเลน่าหมดสัญญาไปแล้วนะครับแล้วก็นายเก่าอย่างซารี่ซึ่งเป็นคนเซ็นเคป้าเข้ามาก็สนใจอยู่นะครับก็ประมาณนี้ครับข่าวคราวทั้งหมดของเชลซีนะครับกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปใหม่ นะคลิปใหม่นะครับกับอาจารย์อุดมศักดิ์นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ